กำพร้าเก็บข้าวสารไปด้วย แล้วก็พูดไปด้วยว่า
อะไรกันนะมากินข้าวสารของฉัน แต่ละวันฉันต้องออกไปขอข้าว โชคดีฉันก็ได้ข้าว แต่ถ้าโชคไม่ดีฉันก็ไม่ได้ข้าวแม้แต่เมล็ดเดียว ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ พ่อแม่ของฉันก็ไม่มี ฉันยากจนมากๆ ไม่สงสารฉันบ้างเหรอ
นิทานเรื่องกำพร้าและไก่ป่า เนิ่นนานมาแล้วในป่าดงกว้างใหญ่ ที่ห่างไกลจากผู้คน มีกระท่อมหลังเล็กๆ ที่เป็นที่อยู่ของนายกำพร้า คนไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ และไม่มีญาติพี่น้อง ซึ่งในแต่ละวันกำพร้าต้องเลาะเดินขอข้าวบ้านนั้นเรือนนี้ โชคดีก็ได้ข้าว แต่ถ้าโชคไม่ดีก็โดนไล่หนี
พี่ชายฉันขอข้าวสารหน่อยได้ไหม ฉันไม่มีข้าวจะกิน พี่ชายไม่ต้องให้มากก็ได้ แค่นิดเดียวข้าก็พอใจแล้ว นี่นายขอทานไม่ต้องมาขอข้าวสารกับฉัน ฉันยิ่งอารมณ์ไม่ดี นายจะไปขอข้าวสารที่ไหนก็ไป หนีไปจากฉันตรงนี้ พี่ชาย ถ้าพี่ชายไม่ให้ข้าวสารกับข้า พี่ชายก็พูดดีๆก็ได้ ไม่เห็นต้องไล่ฉันหนีแบบนี้เลย ก็บอกแล้วไงไม่ต้องมาขอข้าวสารกับฉัน จะไปที่ไหนก็ไป ไปขอข้าวที่อื่น ไม่ต้องมาขอกับฉัน ไม่ต้องพูดมาก ฉันรำคาญ ไปที่อื่นสิ
เมื่อได้ข้าวสารแล้วกำพร้าก็ได้กลับบ้าน
วันนี้ฉันได้พบเจอคนใจดีบ้างและไม่ใจดีบ้าง ถึงฉันจะได้ข้าวไม่มากแต่ก็เพียงพอสำหรับฉันแล้ว แค่นี้มันก็มากพอแล้ว
วันต่อมากำพร้าก็เลาะเดินขอข้าวตามปกติ แต่วันนี้โชคไม่ดีกำพร้าไม่ได้ข้าวแม้แต่เมล็ดเดียว
วันนี้โชคไม่ดี ฉันไม่ได้ข้าวสารจากใคร วันนี้พอแค่นี้ กลับบ้านป่าของฉัน พรุ่งนี้ฉันจะมาขอข้าวใหม่
เมื่อเดินมาถึงบ้านกำพร้าก็ตกใจที่เห็นข้าวสารที่เก็บไว้ในกระบุ้งหกทั่วพื้น
ทำไมข้าวสารของฉันถึงหกทั่วพื้นแบบนี้
กำพร้าเก็บข้าวสารไปด้วย แล้วก็พูดไปด้วยว่า
อะไรกันนะมากินข้าวสารของฉัน แต่ละวันฉันต้องออกไปขอข้าว โชคดีฉันก็ได้ข้าว แต่ถ้าโชคไม่ดีฉันก็ไม่ได้ข้าวแม้แต่เมล็ดเดียว ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ พ่อแม่ของฉันก็ไม่มี ฉันยากจนมากๆ ไม่สงสารฉันบ้างเหรอ
วันต่อมากำพร้าก็ได้เดินไปขอข้าว แต่วันนี้กำพร้าเดินไปด้วยและคิดในใจไปด้วยว่า อะไรมากินข้าวสารของกำพร้า
อะไรกันนะมากินข้าวสารของฉัน ไม่ได้ ฉันต้องกลับไปดูว่าอะไรมากินข้าวสารของฉัน
เมื่อพูดแล้วกำพร้าก็เดินกลับบ้าน ในขณะที่กำพร้ากำลังจอบมองอยู่นั้นก็มีไก่ป่าตัวหนึ่งที่มีสีสันสวยงาม เดินออกมาจากพุ่มไม้ แล้วเดินไปที่กระท่อมของกำพร้า และกำพร้าก็ได้พูดว่า
ไก่ป่าเรามากินข้าวสารของฉัน แม้ไอ้ไก่ป่า วันนี้นายไม่รอดแน่
กำพร้าเห็นไก่ป่ากำลังกินข้าวอยู่นั้นกำพร้าก็โกรธและโมโหมาก จึงได้จับไก่ป่าและพูดว่า
ไก่ป่า นายมากินข้าวสารของฉันทำไม รู้ไหมว่ากว่าที่ฉันจะได้ข้าวสารมามันไม่ใช่เรื่องง่าย วันนี้ฉันจับไก่ป่าอย่างนายได้ ฉันจะฆ่านายทำเป็นอาหาร กำพร้า นายห้ามฆ่าฉันนะ ฉันขอร้อง ไม่ได้ไม่ได้ ก็นายมากินข้าวสารของฉัน ฉันจะฆ่านายทำเป็นอาหาร กำพร้า ถ้านายไม่ฆ่าฉัน ฉันจะยกขนไก่วิเศษของฉันให้นาย เพื่อให้นายรักษาคนเจ็บแล้วแลกเอาข้าวมากิน ขนไก่วิเศษของนายรักษาคนเจ็บให้หายได้ยังไง กำพร้า เพียงแค่นายอธิษฐานแล้วสาธุสามครั้ง คนเจ็บก็หายทันทีเลยนะกำพร้า สิ่งที่นายพูดเป็นเรื่องจริงเหรอ ไม่ได้โกหกฉันใช่ไหม ใช่แล้วกำพร้า สิ่งที่ฉันพูดไปเป็นเรื่องจริง ฉันไม่ได้โกหกนาย ถ้าเป็นเรื่องจริงฉันไม่ฆ่านายก็ได้
และไก่ป่าก็ได้ชวนกำพร้าไปรักษาคนเจ็บที่เมืองมีตุราช